เป็นเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาประสายที่นี่นะครับเป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่าที่นี่คืออนุสร์สถานของวีรบุรุษผู้รักชาติตัวจริงใช่ไหมครับหน้าที่แห่งนี้ใครรักชาติยกมือครับสองมือเลยครับน่าชื่นใจมากนะครับน่าและอบอุ่นมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่รวมพลของคนรักชาติผมบอกแล้วบอกว่าตอนที่ปิดเวทีที่น่าทำเนียบพบกันเมื่อชาติ้อการครับถ้าใครจำได้นะครับครั้งไหนท้ายผมบอกว่าจะมีฟ้าผ่าที่พักก้าวไกลและนี่ทำเนียบอยากแน่นอนตบมือให้ตุลาการศารลรลฐธรรมนูหน่อยครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับผลลัพธ์ของการตัดสินเอาเศษฐาออกจากตำแหน่งทำให้รัฐมนูญ60ที่บอกว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับโอ้อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับตบมือให้คนล่างรัฐมนูญหน่อยครับไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับ นายกอุงออกคนสุดท้ายจากตระกูลจินวัตรมันเกรงไปหมดแล้วครับว่ากูจะโดนฟ้องไม่ต้องเกรงอีหนูโดนฟ้องไปแล้ว9คดีครับตบมือให้คนฟ้องหน่อยครับเสร็จแน่แน่เสร็จแน่แน่นะครับมีวันนึงผมไม่ออก รายการของเดอะสแตนดาร์ดนะครับพร้อมกับจตุพรผมพันธ์ผมพูดไว้คำนึงคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แถมบอกว่าคอมเมนต์ด่าผมอีกผมบอกว่าการที่ทักษิณชิน,นวัตรกับมาเมืองไทยคือยุทธการขุดบออ่อล่อเปล่าืื่ไอ้แมวครับมันไป็นแ,แต่ตะแต่อยู่นอกประเทศไทยตั้ง17ปีนะครับ แล้วบางอาจโกหกคนไทยว่าจะไม่เล่นการเมืองอีกต่อไปไอตอนแล้วไอแมวนายไอบอกจะเลี้ยงหลานไงตอนนี้เลี้ยงลูกให้เป็นได้ยกใช่หรือเปล่าแล้วยังไงล่ะนะครับตอนนี้เนี่ยนะก็อยู่ด้วยยุทธการที่เรียกว่า ปิดประตูตีแบวนะครับไปปิดประตูตีแบวทักษิณหมอตุนบอกได้เลยบอกว่าแกได้ตายอยู่บนแผ่นดินไทยแต่น่าจะเป็นคุกมากกว่าครับ <S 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 วันที่20กันยานี้ ชาวคอปทอจะไปทวงถามความยุติธรรมที่ปปชใช่ไหมครับคดีที่หนึ่งนะครับสแตมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วบอกว่าทักษินเนี่ยอยู่ชั้น14อย่างไม่เป็นธรรมและเมื่อสิทธิมนุษยชนของคนคุกคนอื่นๆใช่ไหมแล้วใครล่ะจะต้องรับผิดชอบ ถ้าไม่ใช่รัฐมนตรียุติธรรมและก็แพทย์ใหญ่กรมตำรวจในขณนะนั้นแพทย์ใหญ่กรมตำรวจตอนนี้ชื่ออะไรครับตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยผอ,อตรชื่อสผลลัฐเป็นสัญญาศาสตร์เป็นคนเดียวทักษินเข้าชั้นทีสีอยากไม่เป็นทางครับมาแม่พี่นอ้อง ชาวคอพทพี่พักษาพร้อมกันครับคุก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 ครับโอ้โหแพทย์ใหญ่กรมตำรวจจบด้วยคุกนี่สบไม่สวยแน่นอนใช่ไหมลองนึกดูนะครับว่าเพื่อนร่วมแดนแดนี่คงจะบันเทิงหน้าดูเลยแหละนะครับแล้วก็คดีที่สองนะครับผมไปฟ้องไว้นะครับว่า การพักโทษของทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับมันเป็นการพักโทษที่ทุจริตยอย่างแน่นอนการพักโทษนะครับอันดับแรกนะครับคือว่าต้องมีแพย์สองท่านรับรองว่าป่วยดักนะครับปรากฏว่าหมอไทยฉลาดไม่มีใครกล้าเสียดายครับ มันก็เลยเลี่ยงไปใช้นะครับแบบประเมินสภาพของคนแก่นะครับนะ mm hmm. ขอเรียกคนแก่ไม่ได้กระเทือใครนะครับ mm hmm. ผมจะพูดถึงไอ้คนแก่คนเดียวที่ดีคุ๊กชื่อทักษิณชินวัตรครับนักก็ชายทักษิณชินวัตรคะแนนเต็ม20แต้มถ้าต่ำกว่า10แต้มนะครับ mm hmm. บาเทลสกอร์เนี่ยนะครับจะต้องนอน อยู่ที่บ้านใส่เสื้อไม่ได้กินข้าวไม่ได้ต้องมีคนป้อนข้าวหอกดามกันกันขี้กันเยี่ยวไม่ได้ถามบอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยคนทั้งชาติเห็นไหมว่าทาักษิณมันห่วยแตกขนาดนั้นเหรอมันเดินไปเดินมาใช่ไหมแดดแดดแดแดดไปถึงเชียงใหม่ใช่เปล่าและที่บาดตาบาดใจที่สุด มันใส่ชุดขาวไดยกกอดลูกมันมันอุบาชาิชั่วมากเพราะว่าอะไรครับการที่ทักษิณได้รับพระทานมหากรุณาลดโทษจาก8ปีเหลือหนึ่งปีก็เพราะว่าในหลวงเชื่อดีกาของมันมันบอกกับในหลวงว่าบัดนดีมันรู้แล้วว่ายอมรับแล้วว่า มันโกงชาติใช่ไหมท่านก็เลยพระราชทานหักกรุณาลดโทษให้จาก8ปีเหลือ1ปีแต่ขอบอกว่าทังสิทธิวัตนไม่เครสำนึกเลยเอาห้อาดไดอ้อบาดอยที่ต้องโหเพราะว่ามันตอแหลแม้กระทั่งในหลวงของเราใช่ไหมครับ มันไม่สานึกเลยใช่ไหมเอาใกล้ๆวันที่ยี่สิสองสิงหาครบตึงปีที่มันกลับประเทศไทยมันไปพูดให้เดชาเน,นะครับให้พวกนักธุรกิจโกโก้ฟังนะนะมันบอกว่ามันจะแบ่งผลประยรกโยชน์ในกโกดได้เอาไทยแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามาเตรียมมาโกงชาติใช่ไหมครับ องชาติาแบ่งแผ่นดินข้อหามีข้อหาเดียวคือกบฏแผ่นดินครับทำไมพีม่น้องไม่ต้องนับนะครับว่ามันประกาศว่านโยบายของมันประเทศไทยต้องมีคาซิดนเราไม่เอาใช่ไหมจริงๆประเทศไทยก็เคยมีคาซิโนนะครับผมจำรัฐบาลไม่ได้ แต่สุดท้ายต้องเลิกไปเพราะว่าคนไทยกลายเป็นมหาโจรครับพระมีน้องยกเลิกไปแล้วแล้วคุณคิดว่าลูกทักสีจากอุกอิงเนี่ยนะจะสะอาดบริสุทธิ์ซื่อสัตย์จริตหรือสุจริตกดโกงเหมือนพ่อมันครับ จำได้ไหมอาของมันเนี่ยตอนนี้ตละลัตะแต่อยู่ต่างประเทศ mm. ก็เพราะข้อหาโกงชาติหลายแสนล้านใช่ไหมครับ mm. ด้วยโมอเตอร์อะไรครับ mm. ทักเสีคิดยิ่งรักทำใช่ไหม mm. แล้วปี2,5,6,7,10ปีผ่านไป mm. คิดแล้วว่าจะลอดทักษียงอุกอิงทำครับ นายใครฟังดีๆนะใครคิดว่ารัฐบาลองค์ออกจะไม่โกงบ้างใครคิดว่ารัฐบาลองค์ออกโกงอย่างแน่นอนยกมือโอ้ยเสียงสภาคอมาตอยยกมือเต็สมสภาเลยใช่ไหมครับฉลาดแฮะแสดงว่าเป็นคนฉลาดมากแต่ขอโทษนะ เด็กประถมมันยังรู้เลยเพราะว่าอะไรครับขนาดสอบเก้าจุฬาข้อสอบกลางยังรู้อะเลยแล้วเธอเป็นประธานซอบพาวเวอร์เนี่ยห้าพันล้านหายไปไหนวะแค่เอาคณะกรรมการซอบพาวเวอร์เนี่ยเนี่ย ผมว่าข้อหาเดียวก็ไม่รอดแล้วใช่ไหมแล้วยังไม่พ้นนะครับอย่าลืมว่าเศรษฐาเนี่ยนะครับเป็นวันที่หลุดจากนายกนะครับปรากฏว่าวันนั้นโอเคอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วพ่อมาเนี่ยเรียกพักนร่วมรัฐบาลเนี่ยมาที่บ้านมาเนี่ยนะครับ ที่บ้านจันสองหมาเนี่ยนะครับไม่เรียกว่าครอบกรรมรัฐบาลโดยการคอบกรมพักเพื่อไทยเนี่ยแล้วจะเรียกว่าอะไรวันนั้นกี้ไปอยู่บ้านใช่ไหมจะอ้างได้ไหมว่าทักษิณเนี่ยเรียกพักร่วมรัฐบาลเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรครับถ้าไม่ใช่ ครอบครับพักเพื่อไทยใช่ไหมไอ้ที่มีข่าวออกมาว่าจะเลือกอะไรนะชัยเกษมนิติตสิีิอันนั้นนะกูรู้ว่ามึงตอแหลเพราะว่าไม่มีทางหลอกที่จะถึงชัยเกษมนะจริงๆแล้วเนี่ยทักษินเนี่ยต้องการให้ลูกมานเนี่ยมาเป็นนายกใช่ไหมครับ มันเป็นแผลของมัานเดียครอบครองและครอบคราบใช่ไหมไม่เพียงแค่นั้นนะครับปรากฏว่าในวันประชุมของพักเพื่อไทยทักษิณก็ไปอยู่ที่ทำการพักเสร็โกได้ไอ้ทักษิณแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับมีวิดีโอของทักษิณไปปรากฏในการประชุมพัก อย่างนี้เขาเรียกว่าให้คนนอกพักมามีที่พลเหดือพักผิดรัฐธรรมนูญผิดบารบารนก็เียอย่างได้ดอนผลลัพธ์คืออะไรยุบยุบยบแด่ดอนครับพ่อแไปพี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวนะตอนนี้ที่ทำการพักย้ายไปที่ไหนแล้ววะมันไม่ใช่เพชรบุรีตัดใ่แล้วใช่ไหม ไม,ไม่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะได้สั่งฟ้าผ่าถูกถ้าจะไม่ผิดไปอยู่วิภาวดีไว้์สะไอ้ไวส์ทีวีใช้เปล่าข้างต่อไปขอให้ฟ้าผ่าที่ทำการพักเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้องด้วยเหตุผลอะไรครับด้วยเหตุผลที่ชัดเจน แม้แต่เด็กประถมก็ยังรู้คือทักษินขอกบกรรมพักเพื่อไทยใช่ไหมครับแล้วใครเป็นผู้ยินยอมถ้าไม่ใช่หัวหน้าพักชื่ออุกอีกใช่หรือเปล่าเพราะแสดนทักษินเอ่ยยุบพักอย่างแน่นอนแล้วที่บอกว่าจะไปรักษาที่ดูไบนะครับสารถึงปฏิเสธไงเพราะว่า ประวัติไม่ดีใช่ไหมครับปอดมึงชั่วไงเมื่อ16ปีก่อนบอกว่าจะไปดูอะไรนะดูฟุตบอลลอกใช่ไหมรอบนี้บอกว่าจะไปดูโอลิมปิกที่ปารีสสารบอกว่ามึงดูทีวีพูอยู่ที่บ้านจังสองหมาก็แล้วกันไม่ให้ไปหรอก แล้เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแม้แต่มแมลงวันบินผ่านเนี่ยนะครับยังไม่ได้เลยผมเชื่อว่าทหารตำรวจจับตาบองทั้งศีชุกยาเก้าครับ <S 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 คุยกับทหารเรือนะครับบอกว่าจะเอากอบกูดไปเหรอปูไม่ยอมเด็ดขาด หารบอกบอกว่าจะไปทางช่อกทางธรรมชาติเหรอกูตรวจทุกตารางนิ้วเลยถ้าจะบินขึ้นตรงไหนแต่าการบอกว่ากูจะยิงให้ตกเลยหรือไม่ก็เครื่องบินอาจจะระเบิดเหมือนที่ดอนเมืองจำได้ไหมครับวันนั้นมันโชคดีนะหรือโชคร้ายกับประเทศไทยก็ไม่รู้นะครับ ไอโอมันไปช้อปปิ้งนานไปหน่อยถ้าไม่งั้นหมดครอบครัวแน่นอนครับตักษินเพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้องผมรู้ว่าตั้งแต่วันที่ออค์อิงได้รับการยกมือเป็นนายกทุกท่านที่พ่อืดผ่มอมอยากอาเจียนใช่ไหมอย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะครับตอนนี้คอลมอโองอิง กำลังจะชิงตำแหน่งนะครับคอระมอที่อายุสั้นที่สุดครับเอาเทศกาลไหนดีลอยกระทองเร็วไปไหมโอ้ยลอยอาคารเลยไอ้ดูนะเนี่ยปีใหม่เร็วไปเปล่าตุจีละ่ะ เอาไหนๆตอนนั้นก็บอกไว้แล้วผมบอกว่าอย่างมากที่สุดในสองการได้ไม่มีนายกชื่ออุกอิกแน่นอนเริ่มพูดในวันนี้เลยนะครับฟ้าผ่าครั้งที่หนึ่งฟ้าจะผ่าที่ไหนครับพาคเพื่อไทยใช่ไหม นันล่ะกระโปรงของนักศิลเลยล่ะเพราะฉะนั้นคนที่ต้องโดนตัดสิทธ์ไปด้วยคือหัวหน้าพักชื่ออูงอิงใช่ไหมแล้วหัวหน้าพักเป็นนายกได้ไหมเพราะฉะนั้นต้องออกทกักระดาใช่หรือเปล่าเป็นยังไงครับแมงยังยัง,ยงกัดทฤษฎีโดมินโนเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันที่เราปราสัยเอาท้ายเมื่อเดือนกรกฎาคมตอนนี้ต้นกันยายนมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมพราะฉะนั้นสงครานน้าเราได้สาดนาวกันอย่างมีความสุขแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องเออหรือว่าเรานัดกันดีนะครับบอกว่างั้นสงการปี68นะครับ เรามาฉลองไม่มีรัฐบาลลูกเอ็งที่อนุสรณ์าสิบสี่ตุลาด,ดีไหมครับถ้าทางจะบันเทิงแน่ๆเลยนะครับเพราะว่านี่มันกี่ปีแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะนับเร็วที่สุดนะครับก็คือ2544นะครับ2 5 4หคือวันที่ทักษิณเนี่ยเข้าสู่การเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้23ปีที่เต็มไปด้วยความชั่วบันทึกนะครับแม้แต่ตัวแกเองยังถวายดีกาบอกว่าตัวเองโกงชาติคนไทยที่รักชาติเบื่อตระกูลจินวัฒนแล้วว้ย <S 2> <S 2> <S 2> ใครเบื่อตระกูลจินวัฒนบ้างยกมือครับ ความเบื่อของพวกท่านนี่นะครับถึงขนาดอยากให้ตระกูลชินวัตรออกจากการเมืองไทยไปตลอดการไหมครับว,ว,วันก่อนนะครับมีใครหนะ้าบอกว่าลูกเขยทักษิณไม่รู้แฟนคนไหนเนี่ยบอกว่าจะเป็นว่าที่นายกคนต่อไปกูไม่เอาไว้กูเบื่อแล้ว เท่านี้ยังไม่พออีกหรอวะยังทำระยมตำบอลกับประเทศไทยยังไม่พออีกเหรอผมว่าอย่าว่าแต่คนไทยทั่วไปเลยคนที่เข็ดขี้แก่ขี้อ่อนมากที่สุดก็คือคนเสื้อแดงไม่เอาบึกแล้วทักเส นี่คือตระก,กูลแรกที่เราจากจะขับออกจากเมืองไทยมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันทำชั่วทำระยะตำบอลกับประเทศไทยมากเกินไปแล้วใช่ไหมครับผมว่าถ้าเอาที่ทักษินทำไว้บวกกับยิ่งรักษทำไว้และสิ่งที่องค์หีกระลยธจะทํนี่ยรวม3มรัฐบาลเกินล,นล้านล้านบาทแน่นอนครับเพราะแม่พี่น้อง ขอพาดพิงพวกเด็กส้มหน่อยวะทีอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่พูดมาไล่ทักษิณบอกว่ามันคือภาษีกูบางแล้วล้านล้านบาทที่ภาษีกูทั้งน,นั้นเอาไว้ใช่หรือเปล่าครับเฮ้ยแต่แปลกว่ะทำไมเราไม่เคยขึ้นพวกเด็กส้มนี่มาไล่ไล่ชินวัตรไล่ทักษิณแม้แต่นิดเดียว ก็เพราะว่าทักษิณชินวัตรการสมพรรัตนาทนมันคือพวกเดียวกันครอกเดียวกันครับพระอแม่พี่น้อง <S <S มันแค่อะไรครับแค่ตั้งพักสมขึ้นมาเพื่อจะรับโอนกิจการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ให้ออกห้างจากพรรคเพื่อไทยท่านองครับพระอแม่พี่น้อง ชัดใบชัดใบเพราะน้นเด็กสมทั้งหลายครับเลือกตั้งครั้งหน้าตาสว่างได้สัทีหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทักษิกับธนาธรมันคือสีปึกกันว้ยแล้วที่อุงอิงเนี่ยมันเคยบอกว่าปิดสวิต์สามปอเนี่ย ก็ต,อ,ตอแหลไม่แพ้พ่อแบานใช่ไหมแล้ขี้เกียจทวนความนะครับไปดูสิว่าที่เธอปลาใสไว้ว่าจะ20บาทโด้นไอ้นี่จะถูกลงไอ้นี่จะถูกลงเนี่ยมบานเบียถูกลงหรือเปล่าแันพบี่แพ้ือจนจะไมเศรษฐาและแบานึ่งปีเนี่ยใช่หรือเปล่าขอโทษนะบางคนนี่นะครับ ไปเห็นว่าหุ้นขึ้นมาเป็น1,400ี่ร้อยบาทนะครับมันภาพหลวงตาทั้งนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเขารู้ว่างบประมาณ6กเจ็กแปำลังจะออกตาหากบอยไม่ใช่ฝีมือแกไอ้วันที่แกได้ไปนายกนะหุ้นไปตกหมดเลยคนส่วนใหญ่เขาซึมเศร้าทั้งประเทศ อีวงลิงรู้ไหมมันเป็นโรคซึมเศร้าจากหมดประเทศเลยถ้าวันไหนที่เธอออกจากตำแหน่งคนไทยรักชาติเขาจะลิรอลดมากเลยใช่ไหมครับลองดึกภาพนะครับวันไหนมีประกาศที่ยุบพ,พักเพื่อไทยและอุคงอิงต้องออกจากตำแหน่งนายกมันจะเกิดภาพอะไรครับพร้อมกันครับใช่ โย่ใช่โย่ใช่โย่นี่แหละครับคือเสียงของคนไทยวันดีพักเพื่อไทยถูกยบุบแล้วอุกี่อกันไดๆยกครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อดทนกันก่อนนะครับอดทนไว้ด้วยใจรักชาตินะครับเราเป็นคนไทยรักชาติเราต้องอึดครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่ทราบว่าเวทีแห่งนี้จะตั้งอยู่นานแค่ไหนแต่ขอสัญญาว่าตราบใดที่เวทีของคนไทยรักชาติเจอหมอตุนแนนนนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ